เจสันมาเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับ
มันจะเก็บ ให้ครับ
<laughs> เปิดด้วยลูกทรายเด้อจ้ะเด้อ สิมาเก็บเห็ดอีกแล้วบ้านี้ ครั้งนี้คือสิสิเซาเด้อพี่น้องเซาเก็บเห็ดเพราะว่าที่เขานาเห็ด เบิดแล้วจ้ะเป็นเขานาหนาวแล้ว เดี๋ยวเห็ดก็ไปจากเฮาแล้วจ้ะ คุณ เมื่อลาไม่เก็บเห็ดซอยแม่ติลูก มาเก็บเห็ดใช่ไหม เจสัน มาเก็บเห็ดซอยแม่มันบ่ลูก อ่าบักหลามาเก็บเห็ดซอยแม่ อ่า ลูกซ้ายยางมาอยู่จ้ะลูกซ้ายไง ผู้แม่มาเปิด เปิดคลิปถ่า หลายคือเก่าจ้าเห็ด เยอะคือเก่า เก็บบ่หวั่นบ่ไหวดอกจ้าเห็ดหลายโพด โอ้ยขาวอกโลกเด้อจ้ะเห็ด แห้งเขาป้าพุ่นน่ะ แห้งหลายคักพี่น้อง ข่อยก็เก็บบ่หวั่นบ่ไหวมาเก็บหลายเทียแล้วเห็ดอันทั่ว มาอยู่ลูกมาอยู่ แห้งเปิดแห้งเห็นเห็ด เนี่ย ขาดู เอ้ยขางามคักนะพี่น้องนะ เนี่ยพุ่นน่ะเบื้องขามัน งามคักงามแน่ พุ่น น้องเสีย ดอก ใหญ่ๆขาใหญ่ๆพี่น้องเลย อ่ะ มาเป็นกำลังใจให้ในเด้อครอบครัวสวีเดน อ่ะม่วนกุบในดงเห็ด คือจังในซ่องเขียนน่ะจ้ะ แม่ลูกม่วนกันตามภาษา เฮ็ดกิจกรรม ให้ลูก ให้ลูกน้อยพร้อม อย่าอย่านั่นนะลูกนะเดี๋ยวมันจะเหยียบเห็ดนะลูกเด้อ ค่ะจะเก็บเห็ดเลยได้จ้ะเด้อบัดนี้ ลุยจ้ะลุยลุยเก็บเลยได้จ้ะเด้อบัดนี้
Jag kommer nu.
จ้าเดี๋ยวพี่โอ๊ตเดินมาอยู่ เดี๋ยวให้พี่โอ๊ตมาจับกล้องให้หมาม่า เถ่าก็ไปแล้วก็มีจ้ะ อันเถ่านี่ล่ะ ปีหน้าสิได้เฮาหลายกว่าเก่าอีกบัดนี้ ดอกจุ่มก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บน้ำกันเด้อ ข่อยเห็นข่อยก็สะออนข่อยมาเก็บหลายเที่ยแล้วข่อยก็สะออนคือกัน
เอาละพี่น้องเอ้ยไปหาเก็บเห็ดแล้วไปเนี่ยพี่น้องทำการเก็บเห็ดเลยมาเนี่ย ขนาดผู้แม่น้ำหนาแล้วผู้แม่ คุณนะ ไป คุณนะพี่น้องโอ้ย เห็ดไหม
ขามันงามจ้ะขา พวกเจ้าเห็นบ่เนี่ยขอเอาใกล้ๆให้พวกเจ้าเบิ่ง
คุณนะ
ขามันงามจ้ะ
Hallå!
เดี๋ยว ครับคุณนะ
บักลานี่ก็ซอยแม่ดีดี เอา อันนี้ตัดแล้วจ้ะตัดแล้ว
งามงามงาม
อืม
ไปเห็นไหม
เดี๋ยว
อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง
มาดูก่อนนะนี่ไง
นี่ แต่อยุกลุ่มเนี่ย พี่ตา อู้พี่น้องเอ้ย คุณนะ คักบ่
Vi ska ta den.
Jo, det, det kan vi. Kolla.
มื้อนี้บ่บ่ค่อยหนาวปานใดเด้อจ้ะ ฝนก็เซาตกมื้อนี้นะมื้อนี้ฝนบ่ตก
Oj, den är gammal.
แล้วก็บ่หนาวปานใด ใครอยู่มื้อนี้นะ
Så.
ทุกมื้อฝนตกจ้ะออกจากบ้านก็บ่ได้
Ah!
ได้อยู่
<laughs> Eh, det måste, det måste ta ben.
Mm,
Det måste ta bensvagn.
Ja.
เอาขาด้วยนะลูกเอาขาด้วย
Ja,
ขาอร่อย
Svamp.
อัน
อันนี้เดี๋ยวอยู่เนี่ย
อันนี้มันคือจังขีนนั่นดำแล้วเด้อลูก
เอาแต่ขาได้
อืม มาม่าเอาขาด้วยนะ
Okej.
อันนี้เห็นไหมพี่น้องเลย แบบเนี้ยเผาแล้วเนี่ยเขากินบ่ได้เนี่ยพี่น้องอันนี้กินเลยเอาแต่ขามันก็ได้
คือเบิ่งจุ่มนี่ดูนะ
ใช่
นี่เห็นดิ
โอ้ยงาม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 
จุ่มนี่ งามเลยนี่เราเบิ่งกัน
คักเนาะ คุณน่ะ
งาม
มีเพ้นตัดขาเอาตัดขาเอามีเพ้นน้อย
สิว่าตัดขาหลายเด้อจ้ะเพราะว่าขามันแซบ ถ้าว่าขาเป็นแมงคอยจะตัดมันหลายๆมันก็มีทั้งขาแมงขาบ่แมงจ้ะ เขาต้องเลือกเอา
คุณน่ะผู้แม่ผู้ลูก <laughs> ผู้ลูกคือน่ะเฝ้าแม่มึงไง มึงแม่ตัดขา คุณน่ะ โอ้ย หาหมองมันอีกเนี่ยน้องเอ้ย รักแม่ นี่บ่เนาะ หืม อันเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ขาวขาวปนเวินเต็มไปหมดเนี่ย การเอาไปให้มีพินอันนี้โอ๊ยดำแล้วเอาขาอย่างเดียวก็ได้ มันจะดำแล้วว่าดำหมดอันนี้ นี่เด้ อันนี้ได้อยู่ โอ้ยเริ่มดำแล้วพี่น้อง ก็ขามลด ขนาดผู้แม่ อ่ะ ขามเดียว นี่พี่น้องเอ้ย จัดการ อันนี้ก็ดำอีกแล้ว ขา โอ้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ก็ได้บ่ได้ดอกพี่น้องเอาสักขา นี่ ก็อันน้อย นั่นแหละพี่น้อง ให้คุณแม่ตัดดู คุณแม่ใส่เรา แป๊บเดียวหันไปพูดละ โอ้ทิตา เยอะท่าเด็ด โอ้ เอาเอาเอาไม่เท้า เออได้อยู่ ฮะ โอ้ยงาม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 กลุ่มนี้ไหมพี่น้องเอ้ย เห็นป่ะ
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นทาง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 
Kan du hämta korg?
ฮะ
เห็นไหมพี่น้องมึงกลุ่มนี้ดูงามหลาย
อ่ะ
Det.
โคริ
Det.
อ่า
ได้โคริ
มึงดู มึงดู มาแล้วก็เป็นจุ่มตรงที่ละจ้ะ ขาใหญ่คักใหญ่แน่
ย่า ดูนะ งาม
ตัดมันมัน
ย่า ย่า
เห็นแล้วก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วเก็บอีกเก็บแล้วเก็บอีก
ขา อันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันหนาหนาวหนาหนาวมาแล้ววันนี้ทั้งฝนพอเด้อนะ
อืม
ทั้งฝนทั้งหนาว
มื้อนี้ฟ้าเป็นใจฝนบ่ตก
อืมมีมือนี่แหละ
เออ ทุกมื้อฝนตกครับตกแน่ เมื่อวานนี้ฝนตกมาเมื่อซื่อนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เก็บ
อืม
มื้อนี้ก็ว่าสิมาเก็บเตรียมพร้อมอย่างดีพุ่นล่ะฝนบ่ตกก็ดีดีไป
อืมมื้อนี้ฝนบ่ตก อืม
โอ้ย
เก็บไปได้หลายเนี่ยเขาก็เก็บไว้กินข้ามปีได้พี่น้อง
งาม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  นกน้อง
บ่แม่นบ้าน เก็บ เอาเก็บไปใส่เยอะแยะเพราะว่า กว่าที่ครบกำหนดมันนี่มันก็หลายเดือนพุ่นดีกว่าที่เกิดให้เฮาก็ได้
เก็บไว้ เสียแข็งกิน
อืมแช่แข็งไปเฮาไปเก็บปุ่มใหญ่ๆอีกบาดนี้
นี่น้อยๆเนี่ยแม่เอ้ยอันนี้แซ่บๆน้อยๆเอาปอนเนี่ย
อืม ไปเก็บปุ่มใหญ่ๆเอา
เออไป อ๋อโอ้มีสามดอกพี่น้องเลยมัน งาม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  โอ้ปูอีปีพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ โอ้ยดอกนี้น้อยอีหลีว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง สวยๆ เอาผู้แม่ตัดขาอยู่เลยผู้แม่
มันหลายอีหลีเด้เนาะหลายคักหลายแน่ ว่าที่
ข้างในกับเบิดเจียงล่ะพี่น้องเอ้ยเหลือซ้ำนี่ล่ะพี่น้องข้างในนะ
ข้างนอกเนี่ยเขา เขาโอโยพุ่นละข้างนอกมันหลาย
เออ เอาข้างในมันนะเอาข้างนอก
วันนี้ที่ไปเก็บข้างนอกได้จ้ะเด้อบ้านน่ะ
คุณนะ ผู้ลูกอะ
<laughs>
คุณ เจสันหน่อย เฮ้เจสัน พี่น้องเลย สองดอก เฮ้ย อยู่ข้างหน้านี่ สวย
เป็นไง
นะ ข้างหลังก็มี ตามมาหน่อย เฮ้ย
ขอน้ำหน่อยลูก เอาน้ำโค้กให้มาม่าหน่อยเลย
น้ำน้ำโค้กเอาน้ำให้หน่อย
มาคน
คอนดูฮันตาโคล่า จัดการ
อืม
หยอ
อู้แย่กันครับ แย่กันอยู่
Mamma
กะเฮาบ่เอามันก็จ้ะ ให้มาม่ากินก่อนแล้วลูกอ่ะ
เอาสิตะ เอาไม่กระสิตะ กินคุณลุงคุณลุงจะได้เจสันหน่อย
อืม อืม
โอ้ยตัดเอา งามงามงามหลาย
งามนี่เนาะ
เออ
น้อยๆ
พี่สั้น
บ่ซ้ำเฒ่า
นะมันกองมันกองเจสันหน่อย อืมนะเอ้ยเห็นนะ
เอาหนีไปได้ก็พี่น้องเอ้ย
ตรงนี้ว่ามันใจอยู่ตรงก็ได้แล้วทำแล้ว ทำแล้ว
กินข้าวบ้านแม่กันเด้อลูก กินข้าวบ้านแม่แล้วค่อยไปก็ได้เฮ็ดหยังกินตำบกแตงก็ได้ตำบกแตงแซ่หนุ่มเส้นเนาะ มื้อนี้ได้ผงนัวมาแล้วไปซื้อผงนัวสิบกิโลพี่น้องเอ้ย ซื้อทีเดียวได้กินกุ้มปีรถ ไปซื้อเป็นซองเป็นซองอยู่ร้านไทยมันแพง ซองหนึ่งอะห้าสิบหกสิบโครน ไปซื้อแม่งสิบกิโลเลยแหล้ว แต่แห่งว่าแม่นร้านไทยดิเป็นร้านอีก ร้านที่ว่าเขาขายอันสินค้าสำหรับพวก อ่า เปิดบริษัทเปิดร้านใหญ่ๆอย่างสี่แม่เขาไปซื้อจังสั้นเลย มันค่อยบ่แพงพี่น้องซื้อมาสิบกิโลประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบโครนสิบกิโลผงชูรส อาอิโนโมโตะ ถ้าเขาไปซื้อร้านไทยเลยนะมัน มันแพง ซองหนึ่งห้าสิบสี่สิบหกสิบ น้อยๆกินได้บ่โดน บ่ฮอดเดือนซ้ำเบิดแล้วผงชูรส
เออนะเออเจสันไปเอาถุงมือแล้ว
ซื้อมาเป็นสิบกิโลโลดบาดเนี่ยผงชูรสอ่ะ บ่มีผงนัวนี่เฮ็ดหยังก็บ่แซ่บคือจังว่านะ ขาดเธอมันขาดใจ ว่าซั่น ผงชูรสแต่แม่นความข่อยเด้อ เฮ็ดกับข้าวบ่ใส่ผงรสนี่บ่แซ่บอีหลี
เออมึงดูหน่อยเอาเปาะไอ้แปะนั่นนั่นเนาะ
เนี่ยเห็นบ่ มันแซ่บ
ไปมาเลย
อ่ะ เดี๋ยว
ไปหมูอื่นเหมือนพี่น้องเอ้ยไปโก้งข้างหน้าคุณนะ คุณนะพี่น้อง
มาถ่ายรูปนำกันหั่นตัว
หลายคักหลายแน่
จะได้ภาพ
โอ้ย ดูสันคักสันไหนพี่น้องเอ้ย
เจสันเข้ามาแห่มาหนีบักละ
โอ้แต่แต่ คุณนะ
นี่
แม่นเบิดนะพี่น้องเอ้ย
มาเก็บกับพี่โอ๊ตเร็วมา มาทางนี้ลูกมา
เขาเขาเจสัน คุณนะ แม่นเบิดนะนะอยู่ใต้อู้
ไม่ต้องไม่ต้องมันมันเหยียบมันเหยียบมาทางนี้ลูกมาทางนี้
มาพี่มาพี่ก็มีเจสัน
เบิ่งดู เบิ่งดู พี่น้อง ขาใหญ่ๆยาวๆพวกเจ้าเห็นบ่นี่ เห็นบ่
หลายพี่น้องเอ้ย
แม่ใส่เลย
ไม่ได้ถ่ายรูปเห็นถึงมึงแล้วมั้งนะถ่ายรูปแล้วมั้งนะ
ฮะ ถ่ายแล้วลูกอันนี้มือนะ ไม่ถ่ายมันเห็นแล้ว ไม่ต้องติดละ
เจสันก็มี พร้อม
เร็วเร็ว เร็วมาทางนี้ลูก มาทางนี้ มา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 เนี่ยมามาทางนี้ลูกมาทางนี้ เดินมาเดินมาลูกมามา
Kom. Kom. Kom.
มันสั้นด้วยนะ
Oh, titta.
อ้าว
Titta. Titta. เออ เริ่มเลย ก็กำลังแบบใจพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม่วนๆนำกันเด้อครอบครัวสวีเดน ม่วนกุบในดงเห็ดมันก็สิแม่นความ
ในดง
เออ
สวีเดนเหรอ
Där.
คุณน่ะเอ้ยคักเนาะพี่น้อง
อันหมู่นี่มันนั่นละ
หลายคักหลายแน่
Där.
ย่อ
Varsågod.
ขอบคุณค่ะ เก่งจังเลย อ๋อปิดปากด้วยลูกปิดปากด้วย เก่งจังเลยลูก
ซี่เอาพี่น้อง คุณน่ะ หลายคักหลาย้แน่
เอ ย
เอาจะบอกอีกบอกเอา
ตัดเอาตัดเอา มันสั้นได้นี่มองจังจ้ะ
ครับผม การพี่น้อง อืม
มีด
อืม
Mm. Jag lägger dollar såna hittar såna.
นี่คือวันนี้
Oj.
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว spindeln.
Där.
Ja.
Oj. Jag ser såna.
โอ้ยนี่แม่ง โทษเด้อว่าว่ามัน
Jag kan se spindel.
ตกใจ
เอ้ยเต็มไปหมดพี่น้อง ใกล้ๆต้นเสือ
Det spindel går.
มันเยอะมากเก็บจะไดก็บ่หวั่นบ่ไหว
Okej, jag hittar spindel. Där. Där är jag.
เออ
เก็บแล้วเก็บอีกเก็บแล้วเก็บอีก
โอ้ ตั้งหลาย
เฮาบ่ เฮาบ่เก็บมันก็ตายถิ่มซื่อๆ
เออเสียดายมันพี่น้อง
เสียดายมัน
นะ เนี่ยตัดไล่ มันหลายโพดหลายโพดหลาย
ซ้ำนี่ก็เต็มตะกร้าแล้วเด้อพี่น้องคุณน่ะพวกเจ้าเห็นว่าเต็มแล้วเด้เต็มกระตาแล้วเด้
ตัดพวกแบบตัด
เอาแค่จุ่มนี่นี่ ก็บ่หวั่นบ่ไหวแล้วจ้ะ มันหลายคัก
อืมดูพี่น้อง
มื้อนี้แม่สิเฮ็ดอันแกงเห็ดใส่ใบยันไอ้ใส่อันนั้น ใส่หยังวะ ใส่หน่อไม้ แกงเห็ดใส่ใบยะนางแล้วก็ใส่หน่อไม้พร้อม
อืม
แล้วก็ตำแตง ตำแตงขนมจีนซั่วๆลงไป เอา แข็ง กรุบ เอ้ย มึงดู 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 ตัดออกมาก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มโลด เอา
ระวังเด้อ
ยัง
แมงมุมเต็มเลย
ฮะ
แมงมุม
แมงมุม
เออ
ระยะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่นะ
เอาเดี๋ยวได้เบิดบ่ล่ะนี่
ดูพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ คุณฝั่งเทิงกันท่านได้เอาบทซ้ำคุณนะ
โอ้ยมันจะได้มาอีกเที่ยวสองบ่
บ่ได้มาดอกบอกเลย บ่มาแล้ว
<laughs> นี่นะเอ้ยคนน่ะ
จัดการเก็บพี่น้องเอ้ย
คนน่ะ แห้งเปิดแห้งขึ้น
อืม นั่นน่ะ
โอ้โหเจ๊เห็นลูกพี่เนี่ย
คือสันน้อย พี่น้อง ได้อยู่
อืม
ขามันนั่นเนาะขามันพลอย
อืม ดูเป็นตาแซ่บนี่ อืม
หักขาขึ้นมาพี่น้องเลย หักขาลง
อืม
ข้านตัดมัน เอาง่ายๆ
อืม
นี่ดำแล้ว
มาเบิ่ง มาเบิ่งกลุ่มนี้เนาะ เนี่ย
นี่พี่น้องเลยมึงดู <laughs> จุ่มนี่ดอกน้อง หน่อยๆเอาเปาะมันแซ่บ พอดีคำ เห็นเด้อ
อืม
คุณนะ
เห็นบ่
มันทำแบบนี้ มันต้องคอยตัดตัดเอาขาออกได้เลยนะพี่น้องเลยบ่ บ่ขูดขาออกแล้ว ได้เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องเอาว่าได้อะพี่น้องเอ้ยกระตาเต็มแล้วคุณนะคุณนะ
นี่หมองใส่แล้ว
เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ตะกร้าเต็มแล้ว <laughs> จนล้นแล้วพี่น้องเอ้ยมึงดูเอ้ยพี่น้อง
มีหมองใส่แล้วพี่น้องบ่มีแล้ว
เอ้ยซุ้มนี่ก็สิเอาไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแม่สิเปิดให้เพิ่นเบิ่งนะให้เพิ่นอัน
มึงดูเนี่ยเนี่ยมึงพี่น้องมึงมึงมึง
เบิ่งเด้อ
คุณน่ะ
บ่เป็นนั่นดิบ่หวั่นบ่ไหวยังวะ
เหลืออีกจัง
บ่ไหวเหลือตั้งหลายพุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ
คุณน่ะ
พุ่นน่ะ
คุณน่ะขาวๆคุณน่ะพี่น้องเอ้ย
ขาวไปเบิดเนี่ยไปขาว
คุณน่ะไล่ไปเบิดคุณน่ะพี่น้องเอ้ย
เอาเลยเอาแบบ
เอาอีกสองสามดอกเอาไปอ่ะเอาอีกเพิ่นแน่อ่ะเออน่ะงามงามพูนน่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยงาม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 เอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยคุณน่ะพูนน่ะเอาว่าสิเอาเอาบทซ้ำไม่ไม่นี่ก็ได้
นี่ดิ
เอองาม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 พี่น้องนั่นละคุณน่ะคุณน่ะงามขางามแง่ขาแม่พี่น้อง
พุ่นน่ะ
โอ้ยแง่เข้าไปพี่น้องแง่เข้าไป
ว่าที่เสาประเด็นคือมันบ่มีแนวใส่แล้ว
ว่าสิเอามาสองตะกร้าหรือว่ามันสิบ่หลายขนาดนี้ว่าเจ้
เขาก็คิดว่ามันบ่หลายเนาะ
เออนึกว่าเขาเก็บได้อยู่กระตายไงเขาก็ได้สุดท้ายเก็บเขาแยกเขาบ่ได้พี่น้องหลายโพดคุณน่ะโอ้ยอ่ะบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยกลับกลับไปนะ
ไป
มึงดู
เอาเสียบขา
ปีหน้าเขาเจอไหมพี่น้องตัวนั้นนะเหลืออยู่ประมาณประมาณสิบก็ดอกพี่น้องเอ้ยบ่เอาดอกคุณนะโอ้ยเออมือหลายมือเราไม่นี่ก็ได้ <laughs> เห็นว่าตกเนาะเห็ดนะเพิ่นเด้ <laughs> ล่ะพี่น้องเอ้ยกลับบ้านแล้วพี่น้องเหลือก็มีขาวหันน้อยนึงแล้วก็บางนี้ประมาณสิบห้าดอกละพี่น้องเอ้ยนั่นละเหลือสักนี่ละข้างหน้าเหลือแต่ข้างหน้าแต่พี่น้องข้างในเบิดแล้วข้างในนะเอ้ยไปแล้วเจสันบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเออไปแล้วได้พี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปหน้า